สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำสารสกัดจากโรสแมรี่กันค่ะโรสแมรี่ก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าสำหรับผิวพรรณแล้วก็สำหรับเส้นผมค่ะ สรรพคุณของสารสกัดจากโรสแมรี่เพื่อผิวที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด ก็คือเรื่องจุดด่างดำ และก็ลดเลือน ฟื้นฟูและบำรุงผิวด้วยสารอาหารที่มีประสิทธิภาพสูง ทำให้ผิวพรรณเรียบเนียนแลดูกระชับ และยังกระชับรูขุมขนด้วยนะคะ พร้อมทั้งเติมความชุ่มชื้นคืนสู่ผิวลดเลือนริ้วรอยนะคะ แลดูลดเลือนเผยผิว แลดูผิวกระจ่างใสผลิตภัณฑ์ที่ประกอบด้วยสารสกัดเข้มข้น ทำให้ผิวมีสุขภาพที่ดี พร้อมทั้งคืนพลังให้กับผิวพรรณด้วยค่ะ ประโยชน์ก็มีสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะคะ ก่อนที่จะนำไปทำเป็นสารสกัดของโรสแมรี่นะคะ แนะนำว่าถ้าใครปลูกโรสแมรี่ไว้เยอะๆก็เก็บมาตากแดดให้แห้งก่อนนะคะเนาะเราจะสกัดโรสแมรี่แห้งนะคะ เราจะไม่ใช้สดค่ะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ วิธีทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อันนี้ก็คือสารอันนี้คือโรสแมรี่ที่ตากแห้งแล้วนะคะสำหรับใครที่ไม่มีโรสแมรี่แห้งก็แนะนำว่าให้ไปหาซื้อตามห้างแมคโครโลตัสได้นะคะสำหรับพี่น้องคนไทยเนาะแต่ที่ต่างประเทศนี้เขาจะมีขายเยอะมากเลยค่ะนะคะ เขามีสรรพคุณที่ดีมากๆ ไม่ใช่แค่ปรุงอาหารอร่อยอย่างเดียวนะคะสำหรับผิวพรรณและเส้นผมนี่สุดยอดมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากๆด้วยค่ะ เรื่องผิวพรรณนี้สุดยอดเลยนะคะสำหรับโรสแมรี่ค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนั่นก็คือโหลแก้วที่สะอาดแล้วก็สามารถทนความร้อนได้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้วิธีสกัดในน้ำร้อนนะคะ เมื่อได้โหลแก้วมาแล้วก็ใส่โรสแมรี่แห้งลงไปในโหลแก้วเลยค่ะ ทำมากทำน้อยแล้วแต่คุณนะคะ สัดส่วนไม่มีตายตัวหรอกค่ะ อยู่ที่ว่าเราต้องการน้ำมันจากสารสกัดมากน้อยเพียงใดค่ะ เราก็จะใส่โรสแมรี่แห้งใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ แต่สำหรับวันนี้แขกทำเยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าสารสกัดจากโรสแมรี่ที่เราสกัดได้แขกจะเอาไปต่อยอดเป็นตัวครีมอีกหลายตัวเพื่อ แชร์วิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ แล้วอีกอย่างที่เราจะต้องใช้นั่นก็คือน้ำมันอัลมอนด์นั่นเองค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำมันอัลมอนด์หวานก็ได้นะคะ ถ้าสำหรับพี่น้องคนไทยหรือว่า FC คนไหนที่หาน้ำมันอัลมอนด์ไม่ได้ก็แนะนำว่าให้ใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นได้นะคะ เราก็จะใส่น้ำมันอัลมอนด์ลงไปให้ท่วมโรสแมรี่ในโหลแก้วเลยค่ะ ในขณะที่เราเตรียมวัตถุดิบนี้นะคะ แนะนำว่าให้คุณตั้งหม้อน้ำร้อนให้เดือดไว้แล้วก็เบาไฟลงมาให้น้ำร้อนนิ่งที่สุดนะคะ เพราะว่าเราจะใช้วิธีสกัดในน้ำร้อนแต่น้ำร้อนที่นิ่งค่ะ แต่ต้องตั้งเปิดไฟต้มให้ร้อนให้เดือดก่อนค่ะนะคะ แล้วค่อยเบาไฟลงมาให้น้ำร้อนนิ่งที่สุดค่ะ เมื่อคนผสมโรสแมรี่กับน้ำมันเข้ากันดีแล้วนำไปตั้งไฟเลยค่ะ อันนี้ก็คือหม้อน้ำร้อนที่แขกตั้งไว้จนเดือดแล้วนะคะ แล้วก็เบาไฟลงมา เราก็จะใส่โหลแก้วน้ำมันลงไปวางไว้ในน้ำร้อนเลยค่ะ เราจะใช้วิธีสกัดในน้ำร้อนแบบนี้ 8 ชั่วโมงนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีเวลาจะใช้เวลาสกัด คือไม่ต่ำกว่า 4 ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าทุกชั่วโมงเราก็ต้องมาคนด้วยนะคะ ทุกท่านเนาะแล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนสกัดเสร็จแล้วนะคะ เมื่อผ่านไป 8 ชั่วโมงแล้วนะคะโรสแมรี่ที่เราสกัดไว้ในน้ำร้อนก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ มีกลิ่นที่หอมมากๆเลยค่ะ ท่านผู้ชมหอมมากๆเลย และทีนี้เราก็จะทำการกรองเลยค่ะ เพราะว่าเราต้องการแค่น้ำมันที่สกัดได้นะคะ เพื่อเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นค่ะ ใส่เส้นผมก็ดี ทาผิวก็ดีนะคะ แต่สำหรับวันนี้แขกจะเอาไปขึ้นเป็นตัวครีมให้ท่านผู้ชมชมนะคะ วิธีกรองก็กรองไม่ยุ่งยากนะ วันนี้แขกกรองด้วยผ้าทางการแพทย์ ถ้าหากว่าใครไม่มีผ้าทางการแพทย์ก็แนะนำว่าให้กรองด้วยผ้าขาวบางก็ได้นะคะ เราจะกรองน้ำมันแบบนี้หลายๆรอบจนกว่าที่เราจะได้น้ำมันที่สะอาดเป็นที่น่าพอใจนะคะ รอบแรกเมื่อเรากรองแบบนี้แล้วแขกกรองด้วยผ้าทางการแพทย์แขกก็จะบีบเอากากของโรสแมรี่ออกมาให้หมดค่ะ เราบีบเค้นเอาน้ำมันออกมาให้หมดนะคะ ท่านผู้ชมเสียดายค่ะ บีบเค้นออกมาให้หมดเลยค่ะ เมื่อกรองเอากากเสร็จแล้วรอบต่อไปทีนี้แขกก็จะมากรองด้วยกระดาษทำครัวค่ะ ถ้าใครมีกระดาษทำครัวแบบแขกนะคะ แนะนำว่าให้ใช้กระดาษทำครัวเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเรากรองด้วยกระดาษทำครัวเขาก็จะสะอาดในรอบที่2เลยค่ะ ถ้าสำหรับใครไม่มีที่กรองด้วยผ้าขาวบาง คุณก็ต้องกรองหลายๆรอบนะคะ จนกว่าจะได้น้ำมันที่สะอาดเป็นที่น่าพอใจละค่ะ วันนี้แขกใช้กระดาษทำครัวกรองนะคะ พอกรองรอบนี้แล้วเราก็จะได้น้ำมันที่สะอาดเลยค่ะ เมื่อใส่กระดาษลงไปแล้วนะคะ เราก็จะเทน้ำมันลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปล่อย เมื่อเราเทน้ำมันลงไปแล้วนะคะ ปล่อยให้เขาค่อยๆหยดไหลไปนะคะ เราอย่าไปบีบเร่งให้น้ำมันหยดไหลลงไปนะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะมีตะกอนของโรสแมรี่ลงไป เดี๋ยวน้ำมันเราจะไม่สะอาดค่ะ กรองปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยค่ะ ใจเย็นๆค่ะ แล้วเราจะได้น้ำมันที่สะอาดค่ะ น้ำมันมีกลิ่นหอมมากๆเลยนะคะท่านผู้ชม แขกก็จะปล่อยกรองทิ้งไว้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่กรองเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม เมื่อกรองเสร็จแล้วอันนี้ก็คือหน้าตาของน้ำมันที่กรองรอบ2ด้วยกระดาษทำครัวนะคะ เห็นไหมคะว่าน้ำมันสะอาดดีมากๆเลยนะคะต้องบอกว่าถ้ากรองด้วยกระดาษทำครัวแล้วน้ำมันจะสะอาดเร็วค่ะนะคะ สีสวยแล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะสำหรับน้ำมันของสารสกัดโรสแมรี่ที่ได้มาคุณจะใช้ทำความสะอาดผิวหน้า เช็ดเครื่องสำอางก็ได้นะคะ สำหรับแขกแล้วแขกจะเอาขึ้นไปเป็นตัวครีมให้ดูอีกคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชมหลังจากนั้นเราก็หาโหลแก้วที่สะอาดมาใส่เก็บไว้เลยค่ะนะคะ สำหรับท่านไหนที่มี ขวดโหลทึบนะคะสีทึบแนะนำว่าให้ใส่ขวดสีทึบไว้เลยนะคะเพื่อที่ว่าน้ำมันจะได้ไม่โดนแสงค่ะวันนี้แขกใส่โหลแก้วใสแขกก็จะรองด้วยกระดาษฟอยล์นะคะเพราะว่าเมื่อเทน้ำมันใส่ในโหลแก้วไปแล้วแขกจะห่อหุ้มด้วยกระดาษฟอยล์เพื่อไม่ให้น้ำมันของสารสกัดเราโดนแสง ถ้าน้ำมันโดนแสงแล้วนะมันก็จะทำให้คุณภาพของน้ำมันเราลดลงไปแล้วก็เก็บได้ไม่นานด้วยค่ะนะคะวิธีแก้ก็คือใช้กระดาษฟอยล์หุ้มเอาไว้หรือว่าหาผ้าสีทึบๆห่อหุ้มเอาไว้หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเก็บในตู้ทึบนะคะ น้ำมันนี่มีกลิ่นหอมมากๆแนะนำให้ทุกท่านทำใช้นะคะถ้าหากว่าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางเพจด้วยนะคะอย่าลืมกดการแจ้งเตือนทิ้งเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเพจลงไปคลิปต่อไปเราจะนำสารสกัดของโรสแมรี่ไปขึ้นเป็นตัวครีมค่ะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะสวัสดีค่ะ